สวัสดีค่ะ Gommii Channel จ้า <laughs> มาอีกหนึ่ง EP แล้วนะคะ วันนี้กอมมี่ก็ช้อปปิ้งเหมือนเดิม <laughs> เอาละค่ะ จะหมดเงินแล้วนะ ตอนนี้ก็ต้องแบบอยากได้สปอนเซอร์แล้วอะค่ะ ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเป็นสปอนให้กอมมี่บ้างไหมนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่าว่ากอมมี่ไปช้อปปิ้งอะไรมาอีกแล้ว นี่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่ม
มันคืออะไรอะทุกคนจำไม่ได้สั่งมาเยอะเกิน
อุ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ห่อมาอย่างดีเลยค่ะ ก็พูดถึงไมค์ลาวาเลียนะคะของ BOYA M1 Pro ที่กอมมี่ซื้อมาเมื่อ EP ก่อนนู่นเลยนะคะ ก็ไปติดตามดูได้นะคะกับเป็นสายก็คือมันยาวละเกะละขะไปหมด มันยาว 10 เมตร หรือ 20 เมตรนี่แหละ 50 เมตรมั้งจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ซึ่งไมค์ BOYA Lavalier นั้นอ่ะ มันจะเป็นไมค์ที่สามารถใส่ช่อง in-ear ใช่ไหมคะเรียก ปกติไมค์นะคะ เวลาเสียบปุ๊บใช่ไหม เราจะไม่สามารถฟังหูฟังเราต้องถอดปลั๊กก่อน แต่ของ BOYA Lavalier M1 Pro มันสามารถเสียบเข้าไปที่นี่อะอยู่ใกล้พอดีเลย นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็คือมันจะมีช่องให้เสียบตรงนี้ ก็คือเป็นไมค์แบบนี้ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็กอมมี่ก็ได้อัปเดตเห็นหูฟังในปี 2564 นี้ ซึ่งมันดีมากทุกคนกอมมี่ก็เลยว่ามันน่าสนใจดี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่าภายในมีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองนะคะ มีสติกเกอร์ มีใบรับรองนะคะ มีคู่มือค่ะ แล้วก็วิธีการใช้นะคะ ภาษาอังกฤษและ ภาษาจีนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะคะ ก็ขนาด พอดีมือเลยค่ะ ไม่ใหญ่เกินไป รูปทรงสวยงามมากค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็นสายชาร์จให้ค่ะ ก็จะเป็น Type C นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่จะได้มานะคะ ก็มีนี่สายชาร์จนะคะ แล้วก็ เจ้าหูฟัง หรือว่าตัวกรอง เสียงกันลมนั่นเอง แบบเป็นขนแมวนะ น่ารักอ่ะ ไมโครโฟน BOYA รุ่น WM3U นะคะ เป็นไมค์ wireless ที่ดีมากๆในยุคนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าพกพาง่ายและสามารถชาร์จแบตเตอรี่ในตัวเครื่องได้ ซึ่งสะดวกสบายตอบโจทย์ของเราอย่างมากกันเลยทีเดียวเลยนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็เพียงแค่เปิดกล่องขึ้นมา และใช้ปลั๊กแปลงนะคะ มาเสียบใช้งานกับที่ตัวรับสัญญาณนะคะ มาต่ออุปกรณ์ที่รองรับได้ ส่วนตัวแล้วของไมโครโฟนนั้นนะคะ จะเป็นไมค์แบบ Built-in เข้ามาในตัวแล้ว ซึ่งนำไปเหน็บที่คอปกเสื้อหรือใช้ถือในการสัมภาษณ์ก็ได้นะคะทุกคน และหัวต่อแบบ TRS นะคะ สามารถใช้กับกล้องรุ่นต่างๆได้ หรือหัวต่อแบบ TRRS ใช้กับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนนะคะ จะเป็นหัวต่อ Jack แบบ 3.5 มิลลิเมตรนะคะ กล่องชาร์จ BOYA นี้นะคะ จะบรรจุแบตนะคะ ขนาด 1,000 มิลลิแอมป์และสามารถชาร์จพร้อมกันได้ในทีเดียวนะคะ และใช้เวลาการชาร์จพร้อมๆกันประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ตัวไมค์นะคะ ใช้งานได้ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการใช้งานหลังจากการชาร์จแล้ว ตัวรับสัญญาณนะคะ จะเปิดใช้งาน standby ได้ในระยะยาวถึง 8 ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวกล่องนะคะ มีไฟ LED เล็กๆ บ่งบอกสถานะของเครื่องได้ด้วยค่ะ ระยะสัญญาณนะคะ ใช้ผ่านคลื่นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะคะ และสามารถใช้งานได้ไกลถึง 20 เมตรเลยค่ะ โดยที่อยู่บริเวณที่กว้างนะคะ และไม่มีที่ปิดกั้นนะคะ และถ้าเกิดเป็นการจับคู่ไมค์นะคะ การจับคู่กันเองจะคืออัตโนมัติจะกลายเป็นสีฟ้า แต่ว่าถ้าเกิดจับคู่กันไม่ติดให้กดที่ตัวส่งสัญญาณนะคะ ให้ไฟกระพริบค่ะ จนกว่าจะจับคู่กันนะคะ สำหรับการมิวเสียงนะคะ ให้กดแค่ปุ่มฝั่งไมค์นะคะ ครั้งเดียวเท่านั้น หรือว่าจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ถือเป็นการเปิดไมค์และปิดเครื่องนะคะ จากนั้นก็จะปิดที่เครื่องรับสัญญาณค่ะ กดค้างไว้นะคะ ส่วนการชาร์จนะคะก็จะชาร์จจากเครื่อง USB Type-C นะคะที่มากับเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ การชาร์จก็จะเป็นปุ่ม LED แบบนี้ค่ะ และการชาร์จสำหรับไมโครโฟนกับตัวรับสัญญาณนะคะ จะขึ้นที่จุดแรกกับจุดสุดท้ายเป็นจุด 2 จุดเท่านั้นนะคะ กระพริบต่อเนื่องกันค่ะ ถือว่าเป็นการชาร์จอยู่นะคะ ค่ะขณะนี้กอมมี่กำลังใช้ไมค์อยู่นะคะ ก็สะดวกสบายเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันดีกว่าว่าไมค์จะชัดขนาดไหนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้กอมมี่ก็กำลังทำการทดสอบไมค์นะคะก็เป็นการเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ อยู่แค่ประมาณระยะนี้ก็ได้ก็รู้แล้วนะว่า มันใช้ได้หรือไม่ได้เนาะเสียงฟังชัดไหมเป็นคลื่นไหมหรือเป็นอะไรเปล่า หรือว่าสะดุดไหม อันนี้ก็คือเสียงรอบข้างก็มีรถยนต์วิ่งผ่านตลอดนะคะ อยู่ที่ ห้างนะคะพอดีก็มีมากินข้าวเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าไมโครโฟนนะคะ BOYA BY-WM3U ซึ่งของเราจะมี 2 แบบด้วยกันนะคะทุกคนก็คือเป็นสาย Lightning เหมาะสำหรับ iPhone นะคะหรือว่าเป็นสายแบบ Type C นั่นเองก็สามารถใช้กับทุกรุ่นได้ทั่วไปเลยนะ แล้วก็จะมีสายที่เป็น TRRS หรือว่าเสียบแจ็คทั่วไป 3.5 mm หรือ 3.5 มิลนั่นเองค่ะ ก็ไว้สำหรับตอบโจทย์นะคะ พวกสายเดินทางเนาะหรือว่าทำ vlog ต่างๆ Channel หรือว่าคอนเทนต์น่ะที่ไม่จำเป็นต้องใช้สายแบบระยงระยาง เราก็สามารถใช้แบบ ไมค์ลอยได้ ก็สะดวกสบายขึ้นนะคะทุกคน เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นกอมมี่ก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดแชร์ให้กอมมี่หน่อยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กอมมี่หน่อยจ้า และ EP ต่อไปนะคะกอมมี่ก็ได้มีของเล่นชิ้นใหม่มาเดี๋ยว spoil ไว้ตรงนี้กันดีกว่า <laughs> ค่ะ ถ้าอย่างนั้นกอมมี่ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย